Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
ครั้งหนึ่งเมื่อเราคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์เรามักจะนึกถึงนโยบายสาธารณะหรือข้อตกลงทางการค้า การย้ายถิ่นฐานของประชากร และธุรกิจขนาดใหญ่ แต่บ่อยครั้งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเชื่อมต่อของโลกไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุม แต่ในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่เข้าถึงได้จากทั่วโลก Massive Multiplayer Online หรือ เอ็ม เอ็ม โอ ได้เปลี่ยนวิธีที่เราจะโต้ตอบสร้างมิตรภาพและสร้างชุมชน ทำให้ผู้คนสามารถเชื่อมต่อและเข้าสังคมแบบไร้พรมแดนได้ในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่สนุกสนาน แง่มุมที่น่าสนใจที่สุดของประการหนึ่งของชุมชนโลกาภิวัตน์อันรวดเร็วนี้คือเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้น วิธีที่ผู้เล่นวางและสร้างมูลค่าให้กับสินค้าและบริการดิจิทัล เกมออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งของมันเสมอมา แต่ในวันนี้เราไม่ได้พูดถึง เอ็ม เอ็ม โอ โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Game Origin Play to Earn เดี๋ยวก่อนครับก่อนเข้า intro แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มาเชิญชวนให้ลงทุนนะครับ แค่มาบอกให้รู้ถึงข้อมูลในเชิงของเพียงแต่เกมเท่านั้น เอาไป intro หนึ่งในช่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานนี้ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ยังสับสนอยู่ว่ามันนับเป็นเกมได้หรือเปล่า แล้วคำจำกัดความของมันล่ะคืออะไร ความหมายที่เว็บไซต์ CoinMarketCap ได้ให้มันเอาไว้ว่า Play to Earn คือแนวคิดของเกมที่แพลตฟอร์มนั้นๆ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถครอบครองสินทรัพย์ในเกมทุกรูปแบบ ที่สามารถโอนย้ายไปยังโลกแห่งความเป็นจริงได้ ในฐานะของทรัพยากรที่มีค่า หรือถ้าอธิบายให้เป็นภาษาชาวบ้านเลยก็คือ เกมที่เราสามารถเอาของในเกมไปแลกเป็นเงินจริงๆได้นั่นแหละครับ หลายคนก็น่าจะสงสัยแล้วว่า เอ้ย อย่างนี้ Play to Earn ก็หมายความว่าเกมไหนที่เราสามารถหาเงินได้ก็นับเป็น Play to Earn อย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ประโยคสำคัญสำหรับผมจริงๆก็คือเกมเกมนั้นจำเป็นจะต้องอนุญาตให้ผู้เล่นสร้างกำไรจากเกมได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นเกมออนไลน์ในบ้านเราเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอย่าง Ragnarok ที่มีผู้เล่นมากมายสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำมาอย่างช้านานโดยวิธีการต่างๆ ที่นิยมกันเลยก็คือการซื้อขายเงิน M หรือการแลกเปลี่ยนเงินในเกมเป็นเงินจริงจากผู้เล่นภายนอก หรือไม่ก็ขายการ์ดบอสต่างๆเป็นเงินหลักแสนอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งในลักษณะแบบนี้จะไม่ใช่ Play to Earn เพราะตามกฎของเกมพวกนี้นั้นไม่อนุญาตให้ผู้เล่นแลกเปลี่ยนไอเทมหรือสิ่งของภายในเกมเป็นเงินจริงๆได้ เหตุผลง่ายๆครับคือผู้พัฒนาพยายามตัดช่องทางการโกงต่างๆจากผู้เล่นไป เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบกับการกระทำทั้งหมดของผู้เล่นนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตได้ผ่านการอ่าน Term of Service ที่หลายๆคนแบบกด next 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 มองข้ามไปนั่นแหละครับ กระนั้นสิ่งที่จริงใจกว่าและใช้เวลาอ่านน้อยกว่าก็คงจะต้องเป็นการซื้ออุปกรณ์ ไอ ที สกิดพร้อมใช้งานได้ก็ต้อง Advice ครับ เพราะ Advice เป็นศูนย์จำหน่ายและบริการซ่อมสินค้า ไอ ที ที่มีสาขาให้บริการทั่วประเทศ และตอนนี้เขามีกิจกรรมพิเศษสำหรับเพื่อนๆทุกคนกับ Advice Sexy Tiger Year มาร่วมโหวตสาวๆที่ใช่และสินค้า ไอ ที ที่ชอบ พร้อมลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษย้ำครับว่าฟรี ฟรีครับ โดยกิจกรรมนี้มีแค่ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้น อ่านรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ใต้ description ได้เลย หรือใครจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้เหมือนเดิมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆ Gamer Inside ใช้โค้ด จี ไอ เจ็ดเจ็ด เพื่อเป็นส่วนลดช็อปกันได้ตลอดเดือนมกราคมนี้ครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบ จบในที่เดียว และ Noxplayer Application จำลองระบบโทรศัพท์ สนับสนุนและรองรับโทรศัพท์ระบบ Android ได้ทุกรุ่น เลือกได้ตามใจชอบรวมถึงมือถือรุ่นล่าสุดก็มี ตัดปัญหาไปเลยกับโทรศัพท์จริงอาจจะมีโทรศัพท์มารบกวน หลุดร่วงตกพื้นแบตหมดตอนไคลแม็กซ์ บางทีโทรศัพท์ที่ใช้อยู่อาจจะพังเอาซะดื้อๆก็ได้นะครับ จำลองเป็นแค่มือถือไม่พอ Noxplayer มอบประสบการณ์ระบบมือถือเต็มจอ เป็นควบคุมพิมพ์ง่ายตั้งค่าไวใช้ได้กับทุกเกม ทุกแอปพลิเคชัน ที่สำคัญ Multidrive ที่ให้คุณได้เปิดระบบพร้อมกัน ห้า ตัว และตั้งตารอก่อบอกกับการเปิดตัว Android ไนน์ เครื่องแรกในปีนี้ เกมที่จะต้องใช้ Android แปด ขึ้นไปหายห่วงแน่นอนครับ Noxplayer สามารถโหลดใช้งานได้แล้วที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย กลับเข้าสู่ Term of Service กันต่อครับ แน่นอนว่านอกจากเรื่องของการรับผิดชอบที่ค่ายเกมจะต้องรับผิดชอบแล้ว การซื้อขายไอเทมเป็นเงินจริงนั้นอาจจะร้ายแรงมากกว่าที่หลายๆคนคิดด้วย สิ่งหนึ่งที่พุ่งเข้ามาในหัวผมเลยก็คือ สมดุลของเกมจะเสีย นี่อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่เคยมานั่งคิดกันก่อนว่าเอ้ยซื้อขายของพวกนี้มันจะมีผลกับการเล่นจริงๆด้วย ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆครับให้ลองจินตนาการถึงไอเทมชิ้นหนึ่งที่มันมีมูลค่าในเกมถึงหนึ่งล้านทองณเวลานั้น ซึ่งณเวลานั้นหนึ่งล้านทองภายในเกมสามารถขายเป็นเงินจริงได้ยี่สิบบาท แต่ถ้าวันถัดมาอยู่ดีๆหนึ่งล้านทองกลายเป็นขายได้แค่สิบบาทล่ะ เพราะว่าในการขายเงินพวกนี้มันมีคนขายเพิ่มขึ้น เลยต้องตัดราคากันมากขึ้น ทำให้ไอเทมในเกมที่ตอนแรกขายอยู่ที่หนึ่งล้านทองต้องอัพราคาขึ้นไปเป็นสองล้านทอง ทำให้ผู้เล่นธรรมดาทั่วๆไปที่ต้องการจะเล่นชิวๆนั้น ต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าตัว ถึงจะซื้อไอเทมชิ้นนั้นได้ครับ ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะมีไอเทมที่ราคาไม่ได้ขึ้นลงตามค่าเงิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าของพวกนี้มันมีผลกระทบกับคนเล่นธรรมดาจริงๆนั่นแหละ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้ผู้พัฒนาเกม เอ็ม เอ็ม โอ หลายๆเจ้า ตัดสินใจตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งด้วยการตั้ง Term of Service ในลักษณะนี้ขึ้นมา แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่ได้สนใจกฎนี้สักเท่าไหร่นัก จากที่ผ่านๆมาก็มีคนร่ำรวยจากการสร้างอาชีพภายในเกมได้เป็นกอบเป็นกำ ตั้งแต่การขายของในเกมจนไปถึงการรับจ้างทำสิ่งต่างๆครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาพูดถึง Play to Earn กันก่อนว่า ถ้ามันหมายความว่าเป็นเกมรูปแบบที่แพลตฟอร์มอนุญาตให้ผู้เล่นนั้นสามารถสร้างกำไรจากการเล่นได้ แล้วเกมพวกนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ เป็นคำถามแรกๆที่ผมตั้งขึ้นมาถามตัวเอง ถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า Play to Earn มันเพิ่งจะถูกนิยามมาในช่วงนี้ แต่ในอดีตละมันมีเกมแนวๆนี้โผล่มาบ้างหรือเปล่า แน่นอนว่ามีครับ แต่ดั้งเดิมนั้นมันไม่ได้มีชื่อเรียกเท่ๆอย่าง Play to Earn แต่มันมักจะมีชื่อเรียกว่า Cash Based เอ็ม เอ็ม โอ หรือในอีกชื่อจะถูกเรียกว่า อาร์ ซี อี เต็มๆอีกทีหนึ่ง หรือ Real Cash Economy จะเห็นได้ว่าทั้งสองชื่อที่กล่าวมานั้น เป็นชื่อที่บ่งบอกได้เลยว่าในเกมนั้นๆ จะมีการใช้เงินจริงๆ เป็นฐานของการเล่นครับ โปรเจกต์ในลักษณะนี้ไม่ได้เพิ่งมีมาเมื่อไม่นานมานี้หรอกครับ มันถูกคิดค้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แตกต่างจากเกมทั่วไปที่มองวิดีโอเกมในลักษณะของการขายขาด หรือการซื้อลิขสิทธิ์ในการเล่น และเน้นเทคโนโลยีที่ความสนุกในการเล่น แต่สองผู้พัฒนาจากสวีเดนและสวิตเซอร์แลนด์ อย่างแจน เวลเตอร์ ทิมแครนส์ และเบนนี่ อีกแลนด์ ได้เริ่มพัฒนาโลกเสมือนจริงโดยการพยายามใส่ลูกเล่นระบบเศรษฐกิจ ที่ไม่มีเกมไหนกล้าทำมาก่อน เอามาใส่ไว้ในเกมของตัวเอง ตัวเกมถูกพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนกระทั่งปี สองพันสาม เป็นเวลา แปด ปีที่ทีม MindArk ได้คิดค้นเกมที่ใช้ระบบเศรษฐกิจจริงๆ เข้ามาแทรกเอาไว้อยู่ในวิดีโอเกม นิยามของ Entropia ก็คือ โลกจำลองในรูปแบบของเกม อาร์ พี จี โดยใช้รูปแบบธุรกิจที่เรียกว่า Micro Payment ซึ่งผู้เล่นสามารถซื้อสกุลเงินในเกม พี อี ดี หรือ Project Entropia Dollars ด้วยเงินจริง หมายถึงการซื้อเงินในเกมด้วยเงินจริงนะครับ ให้ลองคิดภาพดูว่าถ้าเราสามารถซื้อเซนี่ในเกมอย่าง Ragnarok ได้ผ่านผู้พัฒนาเลย ไม่ใช่ผู้เล่นนะครับ ยังไม่พอครับผู้เล่นยังสามารถขายคืนค่าเงินในเกม ให้กลายเป็นค่าเงินจริงๆได้ด้วย โดยอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ที่ สิบ เพชรต่อ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ดังนั้นหมายความว่าสิ่งของในเกม Entropia Universe ทั้งหมดนั้นมีมูลค่าที่สามารถจับต้องได้จริงๆนั่นแหละครับ และด้วยตัวเกมเป็นระบบแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ซึ่งก็แน่นอนจะมี monster ต่างๆในเกมที่เราสามารถไปกำจัดมันได้ด้วย และพวกมันเหล่านั้นก็จะ drop ไอเทมมาให้พวกเรา ซึ่งไอเทมพวกนี้ก็มีหลากหลายเกรดด้วยกันตั้งแต่ขยะทั่วไปที่เอาไว้ไปโยนให้ร้านค้าหรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่เอาไว้เก็บเอาไว้ใช้เอง หรือขายให้กับผู้เล่นคนอื่น คำถามต่อมาคือถ้ามันเป็นตลาดเสรีขนาดนี้ ผู้พัฒนาจะหากำไรเข้ากระเป๋าตัวเองได้อย่างไรถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงทีหลังแล้วกันครับ ทีนี้เอาเรื่องของระบบเกมก่อนละกัน อย่างที่เราพูดไปแล้วว่าตัวเกมจะมีพื้นฐานเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ดังนั้นมันก็ต้องมีระบบเก็บเลเวลอย่างแน่นอน แต่เลเวลในเกมนี้จะไม่ได้เป็นเลเวลของตัวละครนะครับ แต่จะเป็นเลเวลของทักษะของอาวุธที่เราใช้แทน เช่นถ้าเราใช้ดาบในการฟาร์มทักษะเลเวลของดาบก็จะเพิ่มขึ้น และก็สามารถใช้อาวุธชิ้นนั้นๆได้ดีขึ้นไปด้วย ซึ่งอาวุธก็จะมีประเภทอยู่หลากหลาย ตั้งแต่ดาบ ปืนพก ปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง หรือพวกแบบปล่อยแนวพลังอะไรพวกนี้ก็มีเช่นกัน นอกจากนี้ก็จะมีพวกระบบ Life Skills ต่างๆ อย่างเช่นการขุดแร่ เก็บผักอะไรพวกนี้ด้วย นอกจากระบบพวกนี้จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปต่างๆ นานา แต่ตัวเกมก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดที่พูดได้ว่าทุกคนควรหามาเล่นนะครับ สิ่งเดียวที่มันโดดเด่นออกมาเกินตัวเกมก็คือระบบเงินที่เราได้พูดถึงไปแล้ว นี่แหละครับ ซึ่งเงินพวกนี้ก็จะหาได้จากหลากหลายวิธี ซึ่งวิธีที่ผู้เล่นก็จะใช้กันหลักๆเลยก็คือการล่าไอเทมจาก monster และมันก็เหมือนกับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วๆไปก็คือจะมี rate drop ไอเทมที่แตกต่างกันไป ทั้งไอเทมราคาขยะไม่กี่ตังค์จนไปถึงไอเทมระดับ rare ที่ขายได้ราคาสูง ซึ่งทุกครั้งที่ drop เกมก็จะบอกราคาของสินค้าชิ้นนั้นๆเลย เราก็จะเลือกได้ว่าจะเอาไปขายให้ เอ็น พี ซี หรือเอาไป trade กับผู้เล่นเอง แต่อย่างว่าดูเหมือนว่าผู้พัฒนาเกมจะมีแต่เสียกับเสียใช่ไหมครับ เพราะการที่ เอ็น พี ซี ทำการซื้อไอเทมขยะจากผู้เล่นไปก็หมายความว่าผู้พัฒนาก็จะเป็นคนเสียเงินซื้อขยะรับพวกนั้นเองใช่แอะแอะไม่ใช่ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน เราจะอธิบายให้ฟังว่าผู้พัฒนาได้กำไรอย่างไร อย่างที่ว่าไปแล้วไอเทมที่ drop นั้นจะมีทั้งขยะและก็ rare ซึ่งขยะก็จะเป็นไอเทมที่ขายได้ราคาถูกทั่วๆไป และถึงแม้ว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการฟรีแบบสบายๆใจ แต่สายฟรีก็แทบจะหาเงินไม่ได้เลยในเกมนี้ คือมันก็ทำได้ครับ แต่ผู้เล่นส่วนมากก็คงถอดใจกันไปก่อน ถ้าเล่นเกมไป สิบ วันได้เงินกลับมาเพียง หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์หรือ สามสิบ บาทเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะหาเงินได้เยอะๆ ต้องทำอย่างไรครับ ทางออกมี สอง ทางเลยก็คือเล่นฟรีก็ต้องอดทนไป เผื่อว่าจะบุญหล่นทับได้ไอเทมดีๆ แล้วเอามาต่อยอด กับอีกหนึ่งวิธีคือการใช้เงินในการแลกเปลี่ยน การจ่ายเงินจริงๆ เพื่อแลกกับค่าเงินในเกม และเอาไปฟาร์มไอเทมระดับสูงๆเลย อย่างหลังมักจะเป็นทางเลือกที่ผู้คนเลือกใช้กันซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากคุณอยากได้ของดีๆ หาเงินได้เยอะๆ นั่นก็หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้ไอเทมดีๆ เพื่อสู้กับ monster โหดๆ แต่การต่อสู้กับ monster พวกนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ไอเทมที่สร้างกำไรจากทุนของคุณได้อยู่ดี เพราะว่าไอเทมต่างๆ ภายในเกมจะมีสิ่งที่เรียกว่า durability ครับ เมื่อใช้ถึงจุดหนึ่ง คุณจำเป็นจะต้องไปหาไอเทมชิ้นใหม่เพื่อมาเปลี่ยนและออกไปฟาร์มใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในการจ่ายไปสักร้อยบาท คุณอาจจะได้กลับมาแค่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือมากกว่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเกมไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างนั้นครับ อันนี้สมมตินะสมมติ โดยค่าเฉลี่ยของทั้งเซิร์ฟเวอร์ การใช้ไอเทมราคา หนึ่งร้อย บาท ผู้เล่นจะได้กลับมาเพียง เก้าสิบห้า บาท คือบางคนอาจจะได้กำไร บางคนอาจจะขาดทุน แต่โดยการคิดค่าเฉลี่ยจากผู้เล่นทุกคนนั้น ผู้พัฒนาจะได้กำไรอยู่เสมอนั่นเอง เพราะจะเห็นโมเดลกันแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆ รูปแบบการคิดค่าเฉลี่ยพวกนี้ มันได้เกิดมาจากเกมนี้เกมแรก มันเป็นโมเดลในการหารายได้ของคาสิโนนั่นแหละครับ ถ้าเราพอเข้าใจระบบเรื่องของค่าเฉลี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าแต้มต่อในระยะยาวจะทำให้เจ้าของนั้นได้กำไรอย่างแน่นอน แต่ในปีเดียวกันนั้นกับ Entropia Universe ก็ไม่ได้เป็นเกมแค่เพียงเกมเดียวที่พยายามใส่ระบบเศรษฐกิจใช้เงินจริงๆเข้ามาในเกมเหมือนกัน แต่ครั้งนี้อาจจะแตกต่างไปจาก Entropia Universe สักเล็กน้อย ตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่มันกลายเป็น Virtual Simulator ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วทั่วโลกกำลังตื่นตาตื่นใจกับ Virtual Reality อันเป็นสาเหตุมาจากภาพยนตร์อย่าง Lawn Mower Man หรือชื่อไทยก็คือ คนไม่ให้เป็นคน วงการ Virtual ในขณะนั้นก็จะมีลักษณะแบบปัจจุบันเลยครับ ส่วนมากจะเป็นแบบแว่นติดหัวที่มีขนาดใหญ่ หนักและราคาแพงมาก ในขณะนั้นนักศึกษามหาวิทยาลัยซานดิเอโกชื่อว่าฟิลิปโรสเดลได้มีไอเดียในการสร้างประสบการณ์ วี อาร์ โดยใช้จอคอมพิวเตอร์ ซี อาร์ ที ที่ราคาไม่แพงมากนัก เขาโดดขึ้นมาร่างภาพ วี อาร์ ในจินตนาการของเขาว่ามันไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้เล่นขยับตัวไปเลย แน่นอนว่าความคิดนี้มันมาก่อนกาลเอามากๆครับ และในท้ายที่สุดเขาก็ได้ตระหนักว่ามันแทบจะไม่คุ้มเสี่ยงเลย ตอนจบของเรื่องนี้คือเขาพักงาน วี อาร์ เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันดูเป็นไอเดียที่ทำได้ยาก และได้เบนเข็มมาทำสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ขึ้นมาในชื่อของ Second Life โลกเสมือนจริงอีกใบที่ฟิลิปได้ก่อตั้งบริษัท Linden Lab ขึ้นมาด้วยความตั้งใจว่าอยากจะพาผู้คนดำดิ่งไปในโลกที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน Second Life ถูกตั้งไข่ไอเดียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ตั้งเป้าหมายให้ผู้คนมีส่วนร่วมในเกม โดยจะเป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ในสภาพแวดล้อมแบบเกมออนไลน์ สาม มิติ ในที่สุดความพยายามเป็นเวลา สี่ ปีก็ได้หลอมรวมจนกลายเป็น Second Life โลกเสมือนจริงที่คุณสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ได้ ทั้งการใช้ชีวิตท่องโลกพบปะสังสรรค์กับผู้คนและผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆ ทำกิจกรรมกัน หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจ ธุรกรรม ขายสินค้า และบริการเสมือนจริงก็ได้เช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าที่เราหยิบ Second Life มาพูดถึงในคลิปนี้ ก็เป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจของเกมนี้นั่นแหละครับ ตัวเกมเป็น Virtual World ที่อนุญาตให้ผู้เล่นนั้นสามารถแลกเปลี่ยนเงินจริงกับเงินในเกมได้ เหมือนกับ Entropia Universe ค่าเงินใน Second Life ถูกเรียกว่า Linden Dollars แต่ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างไปจาก Entropia Universe อยู่นิดหน่อยครับ อัตราการแลกเปลี่ยนระหว่าง Linden Dollars กับเงิน Dollars นั้นจะมีค่าที่ไม่คงที่ อ่าเอาง่ายๆเลยกันครับ มันคือสามารถแกว่งได้ไปมาเหมือนกับตลาดหุ้น ถ้ามีคนใช้เยอะ หรือจะเป็นไปตามกลไกอุปสงค์อุปทาน ค่าเงินอาจแพงขึ้น จ่ายเงินเท่าเดิมแต่อาจจะได้รับเงินในเกมที่น้อยลงไปเป็นต้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Second Life ต่างจาก Entropia Universe คือมันเป็นเกมคนละแนวครับ แล้วตรงนี้มันจะสำคัญอย่างไรถูกไหม อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า Entropia Universe นั้นเป็นเกม อาร์ พี จี นั่นหมายความว่าเราสามารถฟาร์มไอเทมจากมอนสเตอร์เพื่อสร้างกำไรได้ แต่ Second Life มันเป็น Virtual World ที่ไม่มีมอนสเตอร์ให้ตี แล้วเราจะหาเงินยังไงล่ะครับ ถูกไหม อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า Second Life นั้นวางตัวเป็น Virtual World และไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นเกม มันก็จะคล้ายๆกับ Metaverse ที่ปัจจุบัน
We are walking into a work of art
ที่พยายาม สร้างกันอยู่ คือ ระบบเศรษฐกิจ
created by the people who live there.
แบบโลกแห่งความเป็นจริงจะทำงานอยู่ภายใน Second Life ด้วยนั่นเอง คือภายในเกมคุณสามารถขายอะไรก็ได้ที่คุณอยากขายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เสื้อผ้า บ้านเกาะส่วน ตัวแอนิเมชัน
We have the ability to communicate in a way that is very liberating.
การขยับของตัว ละครธุรกิจบริการ และงานศิลปะ ได้หมดเลยครับ หรือแม้แต่แอนิเมชันเรื่องอย่างว่า ก็ได้
When I started Second Life and saw everything that it was capable of doing, really struck a chord with me.
ขอแค่คุณ ทำมันได้ครับ คุณอยากจะขายอะไรก็ได้ เช่นกัน ทีนี้คำถามเดียวกันกับ Entropia Universe แล้ว Linden Lab หรือผู้พัฒนาจะสร้างรายได้จากเกมนี้ได้อย่างไร คำตอบในเกมนี้ก็ง่าย
There's a freedom that comes from being in the virtual world.
แสนง่ายครับ ภาษีนั่นแหละ ทุกการซื้อการจับจ่ายอะไรก็ตาม ผู้เล่นจำเป็นจะต้องจ่ายภาษีให้กับเจ้าของเกมนั่นเอง หลังจากในช่วงปี สองพันสาม เป็นต้นมา Entropia Universe และ Second Life ก็ได้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าไม่ขาดการพัฒนาเลยก็ว่าได้ เพราะมันสร้างการหมุนเงินจำนวนมหาศาลในระดับหลักพันล้านได้เลยทีเดียว และแน่นอนว่าวิดีโอเกมที่มี Impact มากขนาดนี้มันก็จะเป็นเหตุให้มีหลายๆเจ้าพยายามที่จะทำตามครับ แต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจของเกมทั้งสองเกมแทบจะเป็นแบบพึ่งพาอาศัยผู้เล่น หรือง่ายๆเลยก็คือถ้าไม่มีผู้เล่น ระบบเศรษฐกิจในเกมก็จะพังทลายลงในทันที ก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีเพียงไม่กี่เจ้าที่พยายามจะดำเนินรอยตามทั้งสองเกม และมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเสียด้วย ดังนั้นผมขออนุญาต time skip ไปสักหน่อยจากปี สองพันสาม ไปปี สองพันสิบห้า กันครับ กับยุคของคริปโตเคอเรนซี จริงๆ แล้วสกุลเงินคริปโตเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันเก้า ซึ่งสกุลแรกที่เราน่าจะรู้จักของชาวโลกอยู่แล้วในชื่อของ Bitcoin ซึ่งผมขออนุญาตไม่อธิบายครับว่าคริปโตมันทำงานอย่างไร เพราะว่าน่าจะมีหลายที่ได้อธิบายไว้หมดแล้ว คอร์ดแมนนี่ก็เคยทำครับ แต่ว่าอธิบายได้งงชิบหายแล้วก็มีคนแก้เยอะครับ แต่ก็ฝากไปดูนะครับ แต่จะขอพูดถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนเอาไว้เล็กน้อย เพราะจะมีส่วนสำคัญครับบล็อกเชนเป็นระบบที่คอยทำหน้าที่บันทึกและยืนยันความเป็นเจ้าของของทรัพย์สินในโลกดิจิทัล โดยใช้อุปกรณ์ของผู้คนที่ใช้ระบบนี้เป็นหลักฐาน อย่างในโลกของความเป็นจริงมันก็จะเหมือนกับเราเป็นเจ้าของพัดลมหนึ่งตัว สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเราเป็นเจ้าของพัดลมตัวนั้นจริงๆก็คือใบเสร็จที่เป็นหลักฐานการใช้จ่ายถูกไหมครับ แต่ถ้าเราครอบครองสินทรัพย์ในโลกดิจิทัล เราก็อาจจะใช้ใบเสร็จในการยืนยันรับเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ก็จะให้คนอื่นๆในระบบอีกล้านล้านคนเนี่ยเป็นคนยืนยันให้เราเองว่าพัดลมตัวนี้เป็นของเรา และอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกม Play to Earn นั้นหมายความว่าเกมที่มีแพลตฟอร์มนั้นๆเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถครอบครองสินทรัพย์ในเกมทุกรูปแบบ ที่สามารถโอนย้ายไปยังโลกความเป็นจริงได้ ในฐานะของทรัพยากรที่มีค่า ทีนี้ สอง เกมที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้อย่าง Entropia Universe และ Second Life นั้น ถึงแม้ว่าเราจะใช้จ่ายเงินในการซื้อสินค้าภายในเกม แต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าของที่แท้จริงก็ยังคงเป็นบริษัทเจ้าของเกมอยู่ดี คือถ้าเขาจะปิดเกมหรือยึดไอเทมภายในเกมของเราก็ทำได้ครับ แต่ในทางตรงกันข้ามกับทรัพย์สินอื่นๆบนระบบบล็อกเชนนั้น ไม่สามารถถูกยึดคืนโดยแอดมินหรือทำการปิดหนีได้ครับ ทีนี้แล้วไอเกมและลักษณะนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นตอนไหน มันเริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันสิบห้า ในขณะที่เหรียญ Ethereum เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาไม่นาน ก็ได้มีนักพัฒนาได้เอาไอเดียของระบบบล็อกเชนเนี่ยมาสร้างเป็นเกม หรือแพลตฟอร์มในชื่อของ Ethereal dot world ซึ่งมันก็ไม่ได้นับเป็นเกมหรอกครับ แต่เป็น Virtual World หรือ Real Estate Crypto ครั้งแรกของโลกมากกว่า โดยวิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ เรามีหน้าที่ไปซื้อที่ดินภายในเกมนี้ ในราคา หนึ่ง Ethereum ต่อ หนึ่ง ช่อง เมื่อเราได้ที่ดินมาแล้วเราก็จะสามารถทำการฟาร์มบล็อกจากที่ดินนั้นได้ตลอดเวลา เมื่อเราได้บล็อกมาแล้วเราก็สามารถเอาบล็อกไปตกแต่งเป็นรูปร่างต่างๆได้ตามต้องการครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เมื่อเราซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปเทรดขายให้กับคนอื่นๆที่ต้องการได้ ล่าสุดที่เราได้เข้าไปเช็คพื้นที่หนึ่งช่องก็อยู่ที่ราวๆ สามสิบ Ethereum ไปแล้ว หรือประมาณช่องละ สาม ล้านบาทโดยประมาณครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ส่วนที่เป็นเกม ผมอาจจะต้องขออธิบายคุณลักษณะโดยทั่วไปของเกม Play to Earn บนบล็อกเชนกันเสียก่อน โดยส่วนมากตัวเกม Play to Earn จะมีการจำกัดเหรียญที่อยู่ภายในเกม สมมุติว่ามีทั้งหมด สิบ ล้านเหรียญเนี่ย เหรียญพวกนี้ก็จะถูกแบ่งแยกออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อใช้สำหรับการบริหารทรัพยากรภายในเกม หรือสร้างรายได้ให้กับผู้พัฒนา โดยจะเรียกตรงนี้ว่า Tokenomics สัดส่วนตรงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าผู้พัฒนาจะจัดสรรอย่างไรให้เข้ากับเกมของตัวเองนั่นเอง ทีนี้สัดส่วนที่แบ่งไว้เราจะขอแยกออกเป็นสองก้อนหลักๆก็คือ Reward Pool หรือบ่อรางวัลสำหรับการตอบแทนผู้เล่นที่เข้ามาเล่นในเกม หรือทำภารกิจสำเร็จครับ ส่วนที่สองคือ Reserve Token ที่จะถูกแยกกองออกมาว่าจะเอาไปทำอะไรบ้าง มีตั้งแต่การใช้เพื่อทำการ marketing แบ่งให้ผู้พัฒนา แยกไว้ขายให้สปอนเซอร์ เปิดขายให้สำหรับคนทั่วไป หรือแม้กระทั่งเอาไว้สำหรับปรับสมดุลเหรียญของเกมครับ และในเมื่อเหรียญพวกนี้เนี่ยมันมีจำกัด เกมส่วนมากเมื่อมีผู้เล่นกลุ่มแรกเข้ามากอบโกยเหรียญจาก Reward Pool ไปเรื่อยๆ ถ้าผู้เล่นหน้าใหม่ไม่ลงทุนเอาเงินมาใส่ไว้ใน Reward Pool กองเงินตรงกลาง ก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายอุปสรรคและอุปทานที่ต่างกันเกินไป จะทำให้ตัวเกมนั้นจบลงครับ ซึ่งเราก็เห็นได้แบบชัดเจนมากๆว่าระบบพวกนี้มันคือระบบแชร์ลูกโซ่นั่นแหละครับ นอกจากเรื่องระบบเกมที่วางมาไม่ดีพอจนกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ อาจจะเกิดเป็นกรณีที่ผู้พัฒนาบางคนเกิดอาการโลภเทขาย Reserve Token จนเกมพัง และกอบโกยผลประโยชน์ไปคนเดียว ก็เห็นได้อยู่บ่อยๆเหมือนกัน จริงๆแล้วกรณี Rug Pull ที่ทำให้เหรียญพังก็มีรูปแบบเยอะแยะไปหมดครับ ซึ่งถ้าใครลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับ แต่อย่างว่านี่แหละนี่มันคือส่วนหนึ่งของโลกของ Play to Earn ไม่ใช่ทุกเกมที่จะเป็นแบบนี้ ยังคงมีอีกหลายๆเกมที่พยายามวางระบบให้ดี และบางเกมก็พยายามที่จะเป็นเกมที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน เกม Play to Earn ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อจากผู้พัฒนาชาวเวียดนาม Sky Mavis ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นเกมแนว Turn Based ผสมกับการ์ดเกมครับ หน้าที่หลักๆของเกมนี้คือให้ผู้เล่นนั้นได้ตะลุยด่านผ่านตัวละคร สาม ตัวที่ต้องซื้อมาใช้ หรือไม่ก็ พี วี พี กับผู้คนไปเรื่อยๆ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะได้สิ่งตอบแทนมาเป็นไอเทมภายในเกมที่ชื่อว่า เอส แอล พี หรือ Smooth Love Potion ซึ่งจะเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่เราสามารถ earn ได้จากเกมนี้เอง ไอ้เจ้า เอส แอล พี เนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นไอเทมเอาไว้ผสมพันธุ์ตัวละครของเราให้มันออกลูกออกหลานมาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันก็ต้องใช้โทเค็นอย่าง Axis ผสมเข้ามาด้วยครับ ผู้เล่นที่ทำการผสมพันธุ์ก็จะนำตัวละครที่ได้มาไปขายให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาในเกม ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ก็จะเข้ามาฟาร์มเอา เอส แอล พี ไปขายให้กับผู้เล่นสาย Breeder ที่ต้องการผสมพันธุ์เป็น loop ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนทางด้านโทเค็น Axis นั้น จะได้รับจากการลงทัวร์นาเมนต์ พี วี พี ของเกมนี้ และต้องติดอันดับถึงจะได้รับมา ซึ่งไอ้เจ้า Axis เนี่ยมันก็เป็นโทเค็นที่มีจำนวนจำกัดเอาไว้อีกทีหนึ่ง Axis นี้ก็เป็น Reward Pool ที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แหละ ทีนี้คำถามสำคัญเช่นเคยครับ แล้วผู้พัฒนาจะได้อะไรจากวงจรนี้บ้าง อย่างแรกเลยคือเกมจำพวกนี้เนี่ยมันมีช่องทางรายได้หลายแบบครับ แบบหลักๆเลยก็คือ Reserve Token ที่เราได้กล่าวเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ อย่างที่สองเลยก็คือการเก็บค่าธรรมเนียมจากการทำธุรกรรมภายในเกม และก็เป็นไปในเชิงของภาษีนั่นแหละครับ แต่ทั้งนี้ระบบเศรษฐกิจภายในเกมแบบนี้สิ่งที่สำคัญจริงๆคือตัวผู้เล่น คือถ้าไม่มีผู้เล่นหน้าใหม่โผล่เข้ามาในเกม ผู้เล่นหน้าเก่าก็จะขายตัวละครไม่ได้ และการฟาร์มเพื่อเอาเหรียญไปก็ขายให้ใครไม่ได้ เมื่อไม่มีคนเล่นนั่นเอง และเรื่องของราคาแต่ละเหรียญเองก็จะเป็นไปตามอุปสงค์อุปทานทั่วไป ดังนั้นก็มีความเสี่ยงมากถ้าเรากระโดดลงไปในจังหวะที่ไม่ดี ก็มีโอกาสเจ๊งได้สูงนั่นเอง ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีอีกหลายๆเกมที่พยายามออกจากวังวนในลักษณะแบบนี้อย่าง Susunight ที่พยายามจะวางระบบการซื้อขายของเกมตัวเองให้เป็นไปในลักษณะตลาดประมูลของ Diablo ทรี แต่ทั้งนี้ผู้เล่นก็จำเป็นจะต้องศึกษาให้ดีๆก่อนครับ Disclaimer ตัวหนาแล้วก็ขีดเส้นใต้เลยครับ เราไม่ได้มีเจตนามาโจมตีวงการ Play to Earn วงการ เอ็น เอฟ ที หรือจะมาชวนชี้ให้ไปเล่นกันแต่อย่างใด เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่เกมหรือเปล่า และทั้งหมดนี้ก็เป็นการหาข้อมูลจากทั้งทางฝั่งผู้เล่น และทางฝั่งผู้พัฒนาเองด้วย ซึ่งการจะตัดสินว่ามันคือเกมหรือไม่แต่อย่างใด ตัวของพวกเราเองก็คงไม่อาจจะตัดสินได้ครับ แต่ที่แน่ๆมันก็มีความเสี่ยงครับ และที่พวกเราเล่ามามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลก Play to Earn เท่านั้น ก็จะลงทุนหรือทำอะไรศึกษาให้ดีก่อนด้วยความหวังดีครับ สุดท้ายนี้ใครมีประสบการณ์อะไรก็ตามเกี่ยวกับเกม Play to Earn หรือมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้ เราเพิ่มขั้นต่ำมาให้เป็นเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และถ้าใครอยากดูวิดีโอก่อนใครเพื่อนก็สามารถกดสมัครแบบ ห้าสิบ บาทเข้ามาได้ครับ หรือจะสมัครแพงมากกว่านี้ก็ได้ครับไม่ว่ากันรักเหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ